เดินทางมาถึงเกม week ที่ สิบสอง คู่ระหว่าง Norwich City นะครับเปิดบ้านรับกันมาเยือนนักบุญ Southampton นะครับนะข่าวดีหนึ่งอย่างของ Norwich City ก็คือ เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วนะครับนะไปได้ ผู้จัดการทีมคนเก่าของแอสตันวิลล่าอย่างดีนสมิธ นะครับนะเข้ามาคุมบังเหยียนเพื่อทำให้ Norwich City นั้นหนีตกชั้นครับเป้าหมายอันดับแรกๆเชื่อได้เลยแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ครับดังนั้นเราติดตามดูในเกมที่ สิบสอง เกมแรกในการประเดิมสนามของผู้จัดการทีมคนใหม่ครับดังนั้นไปดูกันหน่อยครับว่าฟอร์มในช่วง ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะเริ่มกันที่ทางฝั่งของ นี่ฮะทางฝั่งของอ่าผมขอดูข้างบนหน่อยครับ เอ่อ ใหญ่ไปไหมได้นะครับนะโอเคไปดูทั้งห้าเกมหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านนะครับนะออกชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับในเกมวีคที่เจ็ดนั้นเสมอกับเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ เกมวีคที่แปดเสมอกับไบรตัน ศูนย์ศูนย์ เกมวีคที่เก้าแพ้เชลซี ศูนย์เจ็ด เกมวีคที่สิบแพ้ให้กับลีดยูไนเต็ด หนึ่งสอง และล่าสุดเกมวีคสิบเอ็ดนั้นชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สองหนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างนักบุญเซา นักบุญ Southampton นะครับห้าเกมหลังสุดนั้นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยเริ่มวันที่ เกมวีคที่เจ็ดแพ้ให้กับเชลซี หนึ่งสาม เกมวีคที่แปดชนะลีด หนึ่งศูนย์ เกมวีคที่เก้าเสมอเบอร์ลี่ สองสอง เกมวีคที่สิบชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เกมวีคที่สิบเอ็ดชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ครับเราไปดูกันหน่อยครับว่าคู่นี้นะครับเคยโคจรมาเจอกันในช่วงสามฤดูกาลหลังสุดผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างและก็ตลับอันดับตารางคะแนนเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนครับ Norwich City ช่วงนี้จมบ๊วยอยู่ครับนะอยู่อันดับยี่สิบของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกส่วนทางฝั่งของนักบุญ Southampton ตอนนี้อยู่อันดับสิบสามของตารางคะแนนนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดราคามานะครับเปิดตัวเลขมาเนี่ยให้ไปทาง Southampton สองจุดหนึ่งสี่ ส่วนทางฝั่งของ Norwich City นะครับเจ้าบ้านอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับนะตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับก็นะครับนะเอ็นเอียงไปทาง ผู้มาเยือนนะครับนะอย่าง Southampton นะแต่ไม่รู้ว่าบอลเปลี่ยนโค้ชจะมีอะไรดีขึ้นมาหรือไม่นะครับแต่เราก็เห็นมาแล้วครับว่าบอลเปลี่ยนโค้ชก็แพ้ได้และบอลเปลี่ยนโค้ชก็สามารถชนะได้เช่นเดียวกันลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ถ้ามองในฟอร์มในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับนะเซาก็ไม่แปลกครับนะที่ว่าตัวเลขของ Southampton จะดูดีกว่านะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่งงนะครับนะ ก็คือตัวเลขยิ่งน้อยนะครับให้มองว่ายิ่งน้อยยิ่งดี ตัวเลขมากไม่ดีนะครับดูแบบง่ายๆเอาเป็นใช้เป็นแนวทางนะครับถ้าเราไม่ได้เน้นไปทางการพนันอยู่แล้วนะครับเราเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการจัดทีมไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League นะครับไปดูกันหน่อยครับ ช่วงสามฤดูกาลหลังสุดของทั้งคู่โอ้ย้อนกลับไปลึกเลยนะครับนะเคยโคจรมาเจอกันตั้งแต่นะครับสามฤดูกาลก็ฤดูกาลสิบห้า สิบหกผมคิดว่าเก่าไปนะครับเกิน ห้าหก ปีก็ถือว่าเก่าไปครับก็เอาแค่ ฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ แล้วกันนะครับนะเมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับนะเคยโคจรกันเจอกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับปีที่ Norwich ซิตี้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับนะผลปรากฏว่าเกมแรกนะครับนักบุญ Southampton เปิดบ้านชนะ Norwich ซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งเกมที่สองของฤดูกาลผลปรากฏว่า Norwich ซิตี้ก็ยังแพ้คาบ้านให้กับ Southampton ศูนย์สาม นะครับเท่ากับว่าฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย Southampton ชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับนะชนะทั้งไปทั้งกลับ นะแต่ว่าช่วงนี้จากที่ทราบครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับแล้วก็ Norwich ซิตี้นะครับในยุคนั้นก็น่าจะนักเตะก็แทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับอาจจะเหลือน้อยมีปุ๊กกี้หนึ่งตัวเพราะว่าปุ๊กกี้ในฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากครับนะปุ๊กกี้ปาร์ตี้ใครไม่มีนะครับปุ๊กกี้ในช่วงนั้นถือว่าพลาดครับเพราะว่าปุ๊กกี้ทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำมากครับช่วงต้นฤดูกาลหลังจากนั้นก็แผ่วๆจนทีมตกชั้นไปนะครับไปดูผลงานส่วนตัวผู้จัดการทีมกันหน่อยฮะนี่ฮะดีนสมิธนะครับแล้วก็อะไรฮาวๆสักอย่างนะครับผมขอแปลแต่ผมยังจำชื่อ Southampton ผู้จัดการ Southampton ไม่ได้ลาพาเซนฮูเทลอ่าถ้าฮาวนะมันของนิวคาสเซิลนะครับนะดีสมิธกับ ฮาเซนฮูเทลนะครับนะคู่นี้ผู้จัดการคู่นี้นะครับนะทางฝั่งของดีสมิธนั้นเคยคุมทีมเจอ Southampton ทั้งหมดเจ็ดครั้งผลออกมาคือชนะสองแพ้ห้าครับส่วนทาง ฮาเซนฮูเทลนะครับฮูเทลนั้นเคยคุมทีมเจอน Norwich สองครั้งผลปรากฏว่าคือชนะทั้งสองครั้งเลยส่วนผลงานส่วนตัวของทั้งคู่นะครับนะเคยโคจรมาเจอกันทั้งหมดห้าครั้งนะครับรับฝีไม้ลายมือนะครับดีสมิธเคยชนะนะครับ ทางฝั่งของฮูเทอร์นั้นแค่หนึ่งครั้งแพ้ถึงสี่นะครับส่วนทางฝั่งของผู้จัดการทีมทาง Southampton ก็นะครับห้าครั้งก็ชนะสี่แพ้แค่หนึ่งส่วนนักเตะที่ชอบยิงประตูทีมตรงข้ามชุดปัจจุบันที่หลงเหลืออยู่ก็ไม่มีแล้วนะครับนะก็เลิกเล่นกันไปน่าจะเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะครับนะดังนั้นไปดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะของสองทีมนี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับทางฝั่งของ Norwich City หรือ ทางฝั่งของนักบุญ Southampton ชั่วโมงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจน่าจับตามองและพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Norwich City กันก่อนครับ Norwich City ก็แน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมก็ทีมคูครับนะราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า ก็มือหนึ่งของทีมครับนะมือหนึ่งของทีมยาวๆตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับผลงานส่วนตัวก็เก็บไปสอง clean sheet นะครับแล้วก็ยังไม่มีเซฟจุดโทษนะครับแล้วเคยมีทำเข้าประตูตัวเองไปหนึ่งลูกนะครับผมนะก็ถือว่าแต่ก็ยังไงก็ยังเป็นมือหนึ่งของทีมครับ Norwich City ก็ต้องยกให้นี่ครับนะทีมคู่ราคา สี่จุดห้า ครับส่วนกองหลังนี่ฮะมีนักเตะตัวหลักๆบาดเจ็บไปอีกหนึ่งตัวนะครับนะเซนเตอร์กัปตันทีมนะครับนะคาดการณ์ว่าจะกลับมาได้เอ๊ะบาดเจ็บหรือโดนใบแดงเอ่ยนะครับผมขอดูหน่อยเอ่อไม่ใช่ครับแสดงว่านี่ฮะเขาก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะผมอ่านไม่ออกแล้วขอแปลหน่อยครับนะอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบอ๋อเรียบร้อยครับนะโอ้โห Norwich นะครับดังนั้นก็เลยคงต้องมองไปที่ฮ่านะครับนะก็คงต้องยกให้กับแก๊งนี้ครับดูตามรายชื่อเลยฮะบอกเลยว่า verb to down นะครับนะ verb to down ตัวแรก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 นะครับนักเตะตำแหน่งแบ็คนะครับผมจำได้ครับคล้ายครับคานะครับนะนักเตะตำแหน่งแบ็คนะครับราคา สี่จุดสาม อย่างแม็กเอรอนฤดูกาลนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะต่อเนื่องทุกเกมตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งนะผลงานส่วนตัวก็เก็บไปแค่สอง clean sheet เท่านั้นนะครับที่ Norwich City สามารถเก็บ clean sheet มาได้ราคา สี่จุดสาม ครับตัวต่อไปครับนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ครับนะแต่ผมไม่รู้ว่าการที่ดีสมิธเข้ามาเนี่ยเขาจะเลือกใช้บริการนักเตะคนไหนเพราะแผนการเล่นของ Norwich ช่วงนะครับนะช่วง สิบเอ็ด เกม week ก่อนนั่นคือจะเน้นไปทางหลังสามมั่งหลังห้ามั่งนะครับนะหลังก็จะมีเซนเตอร์ยืนสามตัวแต่ดีสมิธเนี่ยจะออกไปทางลูก สี่ สี่ สอง เป็นส่วนมากนะครับนะที่เห็นอยู่ดังนั้นนะครับนะก็นะบอกเลยว่าถือว่า verb to down ครับถ้าไม่ใช่นักเตะตัวหลักของทีมก็อาจไม่รู้ว่านะครับนะผู้จัดการทีมคนใหม่จะเอายังไงแต่ถ้าถามผมช่วงนี้ก็แอดเอ็มเอียงนะครับนะขอไปดูรายชื่อนะครับนะขอไปดูรายชื่ออือหือมันจะมีอีกหนึ่งตัวที่นักเตะที่ยืมมาจากแมนยูผมขอดูหน่อยผมจำชื่อไม่ได้เอ่อยืมมาก็ต้องใช้เอ่ออันนี้ไม่ได้ยืมแต่ว่าเล่นดีราคาถูกนะครับนะเอ๊ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยนี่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 เจอแล้วครับที่ยืมมานะผมยืมมาจากแมนยูเชื่อว่าในสัญญาต้องมีครับยืมมาแล้วต้องใช้นะครับเพราะว่าไม่งั้นคงไม่ปล่อยให้ยืมเพราะว่าต้นสังกัดก็อยากจะให้นะครับนักเตะที่ปล่อยยืมไปได้มีโอกาสสัมผัสเกมในพรีเมียร์ลีกดังนั้นนะครับนะนอกจากตัวแรกแล้วเนี่ยก็แอดเอียงไปทางนี่ครับนะนักเตะที่ Norwich ยืมมาแต่ว่า Norwich นะครับก็อย่างที่ทราบครับว่าเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดนะครับนะแบนแบรนดอนวิลเลียมนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายราคา สี่จุดศูนย์ เท่านั้นนะครับนะในเกมล่าสุดก็กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฤดูกาลนี้ก็ยังไม่มีแอสซิสต์ไม่มีทำประตูแล้วก็แม้แต่ clean sheet ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะเพิ่งได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับนะส่วนตัวต่อไปนะครับนะ สามจุดเก้า ถือว่าเป็นนักเตะราคาถูกอีกหนึ่งตัวสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับนะก็น่าสนใจแต่ก็อย่างที่ทราบเขาอาจจะหวัง clean sheet ได้ยากหน่อยแต่ว่าด้วยการมาของผู้จัดการทีมคนใหม่ Norwich อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะครับนักเตะตำแหน่งกองหลังราคา สามจุดเก้า นะครับโอ โอโมบาไมอ่าไมเดนนะครับออกเสียงผิดขออภัยนะครับ สามจุดเก้า นักเตะตำแหน่งกองหลังนะครับนะสามเกมหลังสุดของ Norwich City ก็ได้รับโอกาสลงสนามนะครับนะตั้งแต่เกม week ที่เก้าเป็นต้นมานะครับนะและเกมที่สิบ สิบเอ็ดนี่ตัวจริงและผลงานส่วนตัวทำไปแล้วหนึ่งประตูนะครับนักเตะราคา สามจุดเก้า เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้นักเตะที่ว่า เงินมันเหลือแค่นี้จำกัดต้องการหานักเตะราคาถูกถูกถูกกว่า สี่จุดศูนย์ นะครับก็ลองมองมาที่นักเตะของ Norwich City นะครับผม สามจุดเก้า เท่านั้นส่วนตำแหน่งตัวรุก แน่นอนฮะ กองหน้าตัวเป้าอย่างปุกกี้ครับก็คงต้องยืนหนึ่งนอนมาครับนะปุกกี้ครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับตัวจริงทุกเกมฮะฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสามประตูนะครับนะเกมล่าสุดก็ทำได้อีกหนึ่งประตูนะครับนะกับปุกกี้ครับถ้านึกถึงตัวรุกของ Norwich ก็ ชื่อแรกที่จะลอยขึ้นมาครับปุกกี้ครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยบอกเลยครับนะอย่างที่เราทราบจากสภาพทีมฮะนะจากสภาพทีม เออ ร้องเออเลยครับนะก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครครับนะก็คิดว่าเอาปุกกี้สบายใจสุดนะครับนะเลือกปุกกี้เข้ามาก่อนสบายใจสุดส่วนตัวอื่นๆเราค่อยรอดูว่าหลังจากที่ดีนสมิธเข้ามาแล้วเราเห็นสักเกมหนึ่งก่อนว่า แผนการจะเป็นอย่างไรนักเตะคนไหนที่น่าสนใจนะครับนะดังนั้น ตัวรุกขอฝากความหวังไว้ที่ปุกกี้ตัวเดียวแล้วกันนะครับนะข้อดีก็คือกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมรับหน้าที่ยิงจุดโทษด้วยนะครับนะ คิดอะไรไม่ออกบอกปุกกี้นะครับและนี่ก็เป็นนักเตะตำแหน่งตัวรุกและตัวรับของ Norwich City ที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมครับผมเราไปดูผู้มาเยือนกันบ้างฮะนะทางฝั่งของผู้มาเยือน เอ่ออย่างนักบุญ Southampton นะครับนะซึ่ง Southampton เนี่ย หลังๆมาก็ดูดีนะครับนะหลังๆมาก็ดูดีไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลครับที่สามารถยืนหยัดอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้อ่าเจอแล้วครับ Southampton อ่ะไปเริ่มกันที่นักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเบอร์หนึ่งของทีมมือหนึ่งของทีมฮะตอนนี้ราคาปรับขึ้นไป สี่จุดหก แล้วครับนะกับ อ้าวช็อตเลยครับผมขอแปลหน่อยเอ่อ แมคคาที่แหมลืมแมคคาที่ผู้นี้ไปได้ไงนะครับนะแมคคาที่ตอนนี้ราคาที่ สี่จุดหก ก็มือหนึ่งของทีมยาวๆนะครับตั้งแต่เกม week ที่หนึ่งนะครับนะจากเกม week ที่หนึ่งฤดูกาลนี้ผลงานส่วนตัวทำไปแล้วนะครับเก็บไปแล้วห้า clean sheet นะครับนะห้า clean sheet ไม่มีเซฟจุดโทษนะครับราคาอยู่ที่ สี่จุดหก ครับกับแมคคาที่นักเตะตำแหน่งกองหลังคนต่อไปนี่ครับฝันใจ นะครับนะกลายมาเป็นฝันใจไปแล้วนะครับนะยกให้เลยครับยืนหนึ่งลิทลาเมนโตครับนักเตะจากราคา สี่จุดศูนย์ ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึง ขยับขึ้นไปถึง สี่จุดห้า แล้วครับนักเตะตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คขวานะครับนะฤดูกาลนี้ก็ตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับผลงานส่วนตัวทำไปแล้วหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปห้า clean sheet นะครับกับลิทลาเมนโตฮะ ตัวต่อไปครับ นักเตะในตำแหน่งนะครับเซนเตอร์นี่เลยฮะนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ ต้องยกให้ครับเอ่อชื่อมันคุ้นๆเอ่อ ซาลิซูอ่าซาลิซูราคาอยู่ที่ สี่จุดห้า นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ครับก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ทุกเกมครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสี่ clean sheet ครับนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์อย่างซาลิซูครับและตัวต่อไปเนี่ยเอ่อนักเตะตำแหน่งแบ็คขวาจริงๆนะครับนะมันมีนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามาแต่ไปไปมาๆเนี่ยเหมือนว่าผู้จัดการทีมจะกลับมาเลือกใช้นี่ครับนะ คายปีเตอร์วอลเกอร์มาเล่นตำแหน่งแบ็คซ้าย นะครับก็เลยไม่มั่นใจว่าอย่างไรเพราะว่าคายปีเตอร์วอลเกอร์ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงช่วงสองเกมหลังสุดเห็นไหมฮะในตำแหน่งแบ็คซ้ายสองเกมแล้วก็ ราคาก็ถือว่าไม่สูงแต่ถ้าเอาสบายใจสุด นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์ครับนะราคา สี่จุดสี่ เท่านั้นนะครับในราคา สี่จุดสี่ เท่านั้นอย่างเบนเล็กนะครับผม สี่จุดสี่ ตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แน่นอนไปยืนคู่กับซาลิซูนะครับนะก็ตั้งแต่เกมที่ห้าเป็นต้นมานะครับหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บมาก็ตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับนะฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานส่วนตัวไปแล้วสี่ clean sheet นะครับผมเก็บไปทั้งหมดสี่ clean sheet กับ Southampton นะครับผมเบนเล็กฮะและนี่ก็คือนักเตะตำแหน่งตัวรับแต่ถ้าใครอยากจะฉีกนะผมว่า เชื่อว่านะครับนะคายปีเตอร์วอลเกอร์น่าจะรับโอกาสลงสนามอีกเพราะว่าเกมที่ลงสนามไปก็ Southampton ก็ชนะทั้งสองเกมเลยนะครับสามารถเก็บ clean sheet มาได้ดังนั้นเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเซนเตอร์นะครับอยากจะเลือกนักเตะในตำแหน่งแบ็กนอกจากลิทลาเมนโตที่ว่ายืนหนึ่งมาแล้วเนี่ยคายปีเตอร์วอลเกอร์อาจจะเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ว่าน่าจะฉีกมาได้เหมือนกันนะครับส่วนตำแหน่งตัวรุกก็แน่นอนครับช่วงนี้เนี่ย ปัญหากองหน้าเนี่ย ปัญหาอย่างเดียวคือจะเอาใครลงนะครับเล่นดีทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับนะโบจ้านะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บมาแล้วเกมล่าสุดในวีที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ลงมาเป็นตัวสำรองให้เราเห็นแล้วครับเก้านาที นะก่อนหน้านั้นก็ยิงประตูลงกลับมายึดเป็นตัวจริงส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ก็ยังฆ่าชื่อทิ้งไม่ได้อย่างอดัมอาร์มสตรองนะครับนะเกมล่าสุดที่เจอกับแอสตันวิลล่าก็เป็นผู้ยิงประตูชัยให้กับทีมอีก นะครับและในสองเกมล่าสุดวีคที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยก็กลับมายึดเป็นตัวจริงและกองหน้าอีกหนึ่งตัวอย่างเชอดัมนะก็มีให้เราปวดหัวครับเชอดัมเนี่ยฮะเกมที่สิบ สิบเอ็ดก็ลงตัวจริงมาสองเกมดังนั้นกองหน้าเนี่ยของ Southampton เนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับปัญหาอย่างเดียวคือจะเลือกใครลง จากสามตัวเนี่ยใช้บริการได้หมดเลยซึ่งเป็นผลดีของผู้จัดการทีมแต่เป็นผลไม่ดีสำหรับ เราชาวกุนซือแฟนตาซีนะครับดังนั้น ฉีกไปตัวที่สบายใจสุด เจมส์วอร์ดเพาครับกัปตันทีม นะครับกัปตันทีมรับหน้าที่ทั้งยิงจุดโทษและฟรีคิกราคา หกจุดสาม ครับนะเจมส์วอร์ดเพาฤดูกาลนี้ทำไปแล้วสองประตูนะครับผม นะเจมส์วอร์ดเพา หกจุดสาม เท่านั้นน่าจะการันตีตัวจริงสุดส่วนตัวต่อไปเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นว่า เอ่อ โบจ้า นะครับนะเพื่อนๆตามข่าวให้ดีแต่คิดว่าโบจ้านะครับนะน่าจะพร้อมแหละนะถึงถ้าช่วงทีมชาติจะขึ้นเหลืองแต่คิดว่าน่าจะพร้อมเพราะตอนนี้หายไปแล้วและอีกหนึ่งตัวก็คือ นะครับอดัมอาร์มสตรองนะครับนะโบจ้าข้อดีคือราคาถูก ห้าจุดศูนย์ นะครับนะ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็อาจจะเป็นตัวฉีกที่น่าเสี่ยงนะครับฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสองประตูนะครับผมกับโบจ้าครับและอีกหนึ่งตัวอดัมอาร์มสตรองนะครับเป็นข้อที่เรียกเข้ามาเพราะว่า เป็นนักเตะใหม่ที่ Southampton จ่ายเงินซื้อเข้ามา แล้วช่วงหลังๆมาก็ทำผลงานไม่ขี้เหร่แถมราคาก็ถือว่าไม่แพงครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เท่านั้นนะครับนะผลงานส่วนตัวก็ยิงไปแล้วนะครับสองประตูสองแอสซิสต์นะครับแล้วก็เกมล่าสุดก็ถือว่าเรียกความมั่นใจนะครับทำสามแต้มให้กับทีมถ้าผมผู้จัดการทีมก็ ก็ต้องให้รางวัลนะครับนะกับอดัมอาร์มสตรองนะครับแต่ไม่รู้ว่าอดัมอาร์มสตรองเนี่ยเหมือนว่ายังไม่เคยเล่นคู่กับโบจ้าเลยนะครับนะแต่ว่า กลัวเนี่ยครับไม่รู้ว่า ผู้จัดการทีมเนี่ยครับตัวแปรอีกหนึ่งตัวก็คือนี่ฮะ เชอดัมนี่แหละครับนะเพราะว่ายังไงก็เป็นกองหน้าตัวเก๋าของทีมท่านถ้าดูดีกรีหลังจากที่อิงย้ายออกไปแล้วเนี่ย เชอดัมก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ว่าเก๋านะครับนะถือว่ามาก่อนมาก่อนมาก่อนเอ่อโบจ้ามาก่อนอดัมอาร์มสตรองนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นหนึ่งๆดังนั้นก็ต้องจิ้มให้ถูกครับแต่ถ้าถามผมช่วงนี้ไหนๆก็เสี่ยงแล้วก็เลยมองไปที่นะครับโบจ้ากับ อดัมอาเชอดัมอดัมอาร์มสตรองมากกว่าเพราะราคาถูกกว่า ส่วนอดัมอาร์มสตรองเนี่ยราคาอยู่ที่ หกจุดแปด เผื่อมันผิดอะไรขึ้นมาก็ นะครับเงินจะได้ไม่ต้องไปจมเยอะนะครับก็เลยมองไปที่โบจ้ากับอดัมอาร์มสตรองแต่ถ้าสบายใจสุดก็เนี่ยครับเจมส์วอร์ดเพาหกจุดสาม กองอ่ากองกลางตัวรุกนะครับอาจจะไม่รุกจ๋าๆแต่ว่าข้อดีคือรับหน้าที่ยิงจุดโทษและปั่นฟรีคิกเป็นเบอร์หนึ่งของทีมครับและนี่คือนักเตะของ Southampton ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับเพื่อนๆสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยนะครับผมผ่านพ้นไปครับสำหรับคู่ระหว่าง Norwich City พบกับนักบุญ Southampton ครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ